ลูกกลอนบำรุงไก่ชนคุณม็อบบินดีตีแรงหน้าแดงขี้สวย และสมุนไพรหลังชนแก้ช้ำในคุณม็อบ
สวัสดีครับ วันนี้มีมีดเหน็บม้งนะครับ มาแนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับ นี่ครับ มีดเหน็บม้งนะครับ เป็นคนละตัวกับมีดซุยม้งนะครับ มีดซุยจะทรงจะเรียวๆนะครับ แล้วก็ใบจะเล็กกว่านี้นะครับ แต่ถ้าเป็นมีดเหน็บนะครับ ตัวนี้ทรงมันจะเหมือนกับมีดเหน็บนะครับ ก็เป็นด้ามบ้องนะครับ แล้วก็พับขอบตรงปลายของบ้องนะครับ ก็เป็นม้งนะครับ มีดเหน็บม้งนะครับ ตัวนี้นะครับความยาวนะครับของใบมีดนะครับ โดยประมาณนะครับอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วครึ่งนะครับ ส่วนด้ามก็ประมาณ สี่จุดห้า ครับ สี่จุดสอง นะครับ จับนะครับพอดีมือนะครับ หรือว่าจะต่อด้ามก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเหล็กพิเศษนะครับ เป็นเหล็กพิเศษทำมาจากเหล็กใบเลื่อยตัดหินนะครับ หรือว่าเหล็กบาเลื่อยนะครับ นี่ครับ เหล็กตัวนี้นะครับ เป็นเหล็กที่คมแกร่งนะครับ คมนานนะครับ ไม่งั้นไม่สามารถตัดหินได้นะครับ เพื่อนๆที่เคยซื้อไปใช้นะครับ ติดใจนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับ มารับประกันความคมเลยนะครับ เปิดคมนะครับ เปิดคมด้วยเครื่อง เค เอ็ม จี แล้วก็เปิด เปิดคมกรีดกระดาษนะครับ คมเล็กๆนะครับ โดยช่างเอกนะครับ แชมป์ประเทศไทยนะครับ ช่างเอกเป็นคนเก็บงานนะครับ เป็นคนเก็บคมสุดท้ายให้นะครับ นี่ครับ สวยมากนะครับ ราคาครับถูกมากครับ สามร้อยห้าสิบ บาทครับ สามร้อยห้าสิบ บาท พร้อมส่งนะครับ แล้วก็เก็บเงินปลายทางครับ ไม่รับโอนนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆต้องการจะโอน เฉพาะแบบว่าไม่ได้อยู่บ้าน ติดธุระ หรือว่าให้เราฝากให้พนักงานส่งนะครับ ฝากไว้ข้างบ้าน หรือว่าสถานที่ใดสถานที่หนึ่งก็โอนได้นะครับ แต่ส่วนมากผมจะเน้นเก็บปลายทางนะครับ นะครับ สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สวยนะครับ รับประกันความคมเลยนะครับ คมจัดเลยนะครับ สนใจติดต่อมาได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ครับ อยู่ใต้คลิปครับ โอเคครับ เป็นคลิปสั้นๆครับ สวัสดีครับ